สำหรับในคลิปนี้นะครับก็ไม่ได้มีเนื้อหาไกด์ตัวละครอะไรแต่อย่างใดเลยนะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำกิจกรรมดีๆนะครับแล้วก็มาประกาศกิจกรรมเนาะที่ทาง Honkai Star Rail นะครับมาเฉลิมฉลองให้พวกเราทุกคนเลยนะครับซึ่งหัวข้อกิจกรรมนะครับจะเกี่ยวกับการที่ทางเกมเนี่ยมาเฉลิมฉลองนะครับแจกรางวัลนะที่มีผู้เข้าเล่นเกมนะครับหรือว่ายอดใช้งานเนี่ยใน PlayStation 5 นะครับมากถึง 1 ล้าน player เลยนะครับถือว่าเยอะมากๆนะแล้วก็มีกิจกรรมในส่วนของการคอมเมนต์แสดงความยินดีต่างๆด้วยนะครับแล้วก็ชนะรางวัลเพื่อรับ Stellar Jade นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันดีกว่านะและก่อนที่พวกเราจะไปดูคลิปนี้กันนะครับผมขอฝากร้านเติมเกมเนี่ยเพจพมดเคลเวอร์เปย์ไว้ด้วยนะครับซึ่งทางเพจพมดเนี่ยรับเติมทั้ง Genshin Impact แล้วก็ Honkai Star Rail เลยนะใช้เป็นแค่ UID เท่านั้นในการเติมเกมใครสนใจอยากใช้บริการก็สามารถคลิกลิงก์ add ไลน์หรือเพจตามลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับและสำหรับใครที่ต้องการไอดีดองเพชรดองโลคุ้มๆเนี่ยก็สามารถไปจัดกันได้ที่ร้านตูมตามช็อปเลยนะครับซึ่งทางร้านเนี่ยเริ่มต้นเพียงแค่10 บาทเท่านั้นหรือใครที่ไม่อยากสุ่มนะครับก็สามารถเลือกไอดีที่ต้องการได้เลยนะครับแล้วก็ทางร้านนะครับก็มีทั้ง Honkai Star Rail นะครับแล้วก็ Genshin เหมือนกันเลยนะใครสนใจอยากใช้บริการเนี่ยก็ใต้ description ทั้ง2ร้านนะครับผมแปะไว้เรียบร้อยแล้วครับก็คือเรื่องของเรื่องนะครับทางเกมเนี่ยจะมาเฉลิมฉลองนะครับที่มีผู้ใช้งานใน PlayStation 5 นะครับมากถึง 1 ล้าน player เลยนะโดยจะมีการแจกนะครับ200นะครับ Stellar Jade นะครับก็คือไอเพชรในเกมนะครับ200 เม็ดนะครับผมให้พวกเราทุกคนเลยนะย้ำว่าทุกคนในเซิร์ฟเวอร์นะครับไม่แบ่งแยกว่าแค่ PlayStation นะครับไม่แบ่งแยกว่าแค่มือถือนะครับได้ทุกคนเลย200 Stellar Jade ไปแน่นๆนะครับไม่ต้องมีการทำกิจกรรมอะไรนะครับอยู่เฉยๆได้แน่นอนนะครับถือว่าทางเกมเนี่ยมาแสดงความยินดีนะครับแล้วก็มาแบบว่าประสบความสำเร็จในส่วนของการทำยอดผู้เล่นนะครับใน PlayStation 5 ได้นะครับพวกเราก็สามารถแสดงความยินดีกับเกมได้นะครับแล้วก็รางวัลที่2นะครับจะมีการแจกเพิ่มเติมอีก180 Stellar Jade นะครับสำหรับการคอมเมนต์แสดงความยินดีนะครับแคปภาพหน้าจอในเกมบอกเล่าความรู้สึกต่างๆเนี่ยก็นับว่าเป็นกิจกรรมหนึ่งนะครับที่พวกเราเนี่ยสามารถเข้าร่วมได้นะครับเราก็ต้องการผู้เล่นจำนวนมากเนี่ยเข้าไปเข้าร่วมนั่นเองนะครับซึ่งถ้าหากเราเม้น 10,000 คอมเมนต์นะครับเราจะได้อยู่ที่180 Stellar นะครับถ้าไม่ถึงก็ลดลงไปเรื่อยๆนะครับเอาเป็นว่ารางวัลก็จะมี 2 แบบคร่าวๆเท่านี้นะครับที่เราจะได้รับนะครับผมนะซึ่งจะได้วันไหนอะไรยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับอันดับแรกนะครับรางวัลจาก PlayStation 5 นะครับก็คือได้ทุกคนแน่นอนนะครับ200 เพชรนะแล้วก็เงื่อนไขนะครับ ID ต้องสมัครก่อนวันที่ 24 นะครับเพราะวันที่ 24 พฤศจิกายนนี้เนี่ยเป็นวันแจกแล้วนะครับนะวันแจกเพชรเข้ามาแล้วนะครับแล้วก็ Trailblaze นะครับหรือว่าเลเวลของเราเนี่ยต้องมากกว่า4นะครับหรือว่าจะเท่ากับ 4 ก็ได้แล้วก็เซิร์ฟเวอร์นะครับได้ทุกเซิร์ฟเวอร์เลยขอแค่เป็นของเกมของแท้นะครับได้ทุกคนแน่นอนแล้วก็ระยะเวลาในการออกจ่ายเนี่ยก็หลังจากจบกิจกรรมนะครับในวันที่ 24 เดือน 11 นะครับหรือว่าวันที่ 24 พฤศจิกายนนี้แหละไปจนถึงวันที่ 27 ธันวาคมนั่นเองนะครับเราจะรับได้อย่างไรก็เข้ากล่องของขวัญธรรมดาของเรานั่นแหละนะครับในเกมเลยแล้วก็อีกกิจกรรมนึงนะครับก็คือกิจกรรมคอมเมนต์เนี่ยผมแนะนำให้ทุกคนเนี่ยมาช่วยกันนิดนึงนะครับในระหว่างกิจกรรมนะครับหรือว่า during the event เนี่ยให้พวกเรานะครับแชร์ your in game screenshot นะครับเอา Honkai Star Rail นะก็คือว่าเราเนี่ยแชร์ภาพหน้าจอเนี่ยนะครับเป็นความรู้สึกต่างๆนะครับชอบมุมนั้นมุมนี้ก็ไปแคปมาได้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็มีการบอกเล่านะครับนะอวยพรเล็กน้อยๆนะครับหรืออาจจะพูดยินดีนะครับหรือว่าแสดงความยินดีกับเกมก็ได้นะครับนะมันก็จะถูกพิจารณาให้เข้าร่วมกิจกรรมนะครับแล้วก็นับเป็น1คอมเมนต์ใน 10,000 คอมเมนต์นั่นเองนะครับถ้าหากพวกเราเนี่ยทำตามเงื่อนไขเท่านี้ได้นะครับก็ถือว่าเป็นผู้ช่วยเหลือนะครับ1คนนะครับที่ทำให้เราผ่านเงื่อนไขกิจกรรมได้นะครับถ้าเกิดเราเนี่ยมียอดคอมเมนต์นะครับหรือว่ายอด react เนี่ยมากถึง 1,000 คอมเมนต์นะครับก็ได้60นะครับ5,000 ก็ได้อยู่60นะครับแล้วก็ 10,000 อีก 60 นั่นเองรวมกัน3 stack นะครับหรือว่า 3 ขั้นเนี่ยก็จะเป็น 180 นั่นเองนะครับก็ถือว่าได้รับฟรีๆกันไปทุกคนเลยนะครับนะทุกคนนะไม่ย้ำว่าแค่คนที่เมนนะครับทุกคนเลยนะครับถือว่าเป็นการช่วยเหลือเพื่อนๆเหล่าชาว Honkai Star Rail ด้วยกันนะครับซึ่งระยะเวลากิจกรรมเนี่ยจะไม่ได้เหมือนด้านบนนะครับกิจกรรมคอมเมนต์เนี่ยจะเริ่มเมนตั้งแต่วันนี้ไปเลยนะครับไปจนถึงวันที่ 17 นี้นะครับนะแต่ว่าคนเกมนี้ก็เยอะอยู่แล้วนะครับผมว่า 10,000เนี่ยสบายๆนะครับเอาเป็นว่ามาแจ้งให้ทราบแล้วกันนะครับว่าถ้าเกิดมีคนคอมเมนต์ถึงเนี่ยเราจะได้รับรวมๆกันทั้ง 2 กิจกรรมเนี่ย380 stellar jade เลยนะครับถือว่าก็กดได้ roll 2 roll เลยนะครับนะโอ้เอาไปทำอะไรได้เยอะอยู่นะพวกเรานะครับใครที่สนใจกิจกรรมเนี่ยก็ไปช่วยกันได้นะครับนะไม่ได้มีรายละเอียดอะไรมากมายเลยก็เท่านี้เลยนะครับนะกิจกรรมสั้นๆเอาเป็นว่าผมก็ขอแสดงความยินดีกับเกม Honkai Star Rail ด้วยละกันนะครับถือว่าเป็นหนึ่งความสำเร็จนะครับที่ทำให้ PlayStation 5 เนี่ยไปจนถึง 1 ล้าน player เลยนะครับเยอะนะเยอะมากนะครับเก่งจริงๆนะครับเกมเขาก็ดีด้วยแหละนะครับนะเขาก็ได้ประสบการณ์มามากมายเนาะถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยละกันนะครับในอนาคตถ้ามีกิจกรรมอะไรใหม่ๆหรือว่ามีอัปเดตอะไรเข้ามาเนี่ยผมจะมาทำไกด์นะครับหรือว่าทำสรุปให้พวกเราอีกทีนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับบ๊ายบายเด้อ